2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 50 2 60 2
บอลมึงจะท่องชิงแชมป์เหรอวะ
ไม่ได้ดิชินรงค์
ไอ้เหี้ยกฎของแก๊งลูซิเฟอร์เราไม่ต้องตั้งใจเรียนหรอก
เราไว้ดากอน นายคนละแก๊งกับเราแก๊งเราเป็นแก๊งเด็กเรียนถ้านายจะแก๊งเด็กเกรียนอ่ะก็ไปไกลๆนะครับผมขอท่องสูตรคูณต่อเนาะต้อง1 2 2 2 4 2 3 6
บอล ไม่ต้องท่องแล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงดูไอ้นี่ก่อนหลับปุ๋ยเนี่ยไม่รู้เมื่อคืนแม่งทำอะไร เอาไม่ช่วยด้วยเอาสิเอาสิ
สมัคร นายสมัคร สมัคร
เหี้ยไม่มีตังค์ว่ะ
อุ้ยมึงทำไมเป็นคนแบบนี้กันวะพวกแก
ก็ไม่มีใครห้ามใคร
สมัครตื่นดีตั้งใจเรียนฮึบแขนวางนี่เตรียมนะหน้า3นะ โอเค รออยู่คุณครูเข้ามานะนาย ชินรงค์ไปอีกคนนึง ก็ไม่มีใครห้ามใครสมัครไหวไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวดิ
ทำอะไรมาเนี่ย
เมื่อคืนไม่ได้นอน
ติวหนังสือเหรอ
เล่นในเกม
โห
โอ้แล้ววันนี้ถ่ายงานเช้าเช้าไม่มีแรงนะเนี่ยไม่มีแรงทำอะไรเลยอะ
เฮ้ยมาร์คตื่นเลยเพื่อน
โอ้ไม่ไหว
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำให้ดีกว่ารับรองมึงตื่นชัวร์
เออ เออขอบคุณมากชิน โอ้โหโอ้โห แผ่นดินไหว
ไฮมาแล้วโอ้โห เฮ้ย
เออขอบคุณมาก
ไก่สัตว์
มึงเอาน้ำร้อนมาทำไมอ่ะ
น้ำเย็นไงน้ำชงที่มึงอยากกินนะ
น้ำร้อน
มันร้อนตรงไหนเนี่ย เออว่ะ
มึงไม่ไปซื้อน้ำเย็นมา
ตอนกูซื้อกูใส่น้ำแข็งมาแล้ว
กินไป
กินปะ
โอ้โห ไม่ได้ช่วยเลย
ยังง่วงอยู่สมัคร
ไม่เห็นดีขึ้นเลย
อยากตื่นใช่ไหม
เออไม่ไหวนี่ง่วงนะ
ทำไมสมัครไม่บอกเรานี่เคล็ดลับเราคือนี่เลยลูกอมฮาร์ทบีท lime salt ลูกอมเกลือรสมะนาวเอาไปลอง
เฮ้ยมันเป็นไงสิ
นี่เตรียมรับนะ รับ ให้อยู่นี่
<laughs> แล้วมันเอามาจากไหนอ่ะ
ไอ้เชี่ยไปเฉลยเขาทำไมอ่ะคนดูไม่รู้อ่ะ
มันเอามาจากไหนอ่ะ ช่วยได้เหรอ
ช่วยได้พวกนายลองแกะแล้วลองกินเลยสิ
ฮาร์ทบีทด้วยนะ
ใช่ไม่ใช่ฮาร์ทบีทธรรมดานะ
ฮาร์ทบีทอะไร
ฮาร์ทบีท lime salt ลูกอมเกลือรสมะนาว
มาลองซิ
เฮ้ยโอ้ยมันเป็นรูปหัวใจเหรอ
เร็วๆ
เป็นรูปหัวใจเหรอ
ใช่เป็นรูปหัวใจ
ฮาร์ทบีทก็เป็นรูปหัวใจทุกเม็ด
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสดชื่นว่ะ
เฮ้ยของจริง
จริง
เฮ้ยโอ้โหผมแบบพร้อมเลยวันนี้พร้อมเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยสดชื่น
จริงจริง
บอกเขา
เอาเลย
มึงกินดูวะลองดูมึงจะตื่นเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย ว้าว เน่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 
นี่อะไร เฮ้ยละ
เฮ้ยกูมีแรงถ่ายงานต่อแล้วเดี๋ยวเราลุยเลยนี่กูมีแรงเพราะว่าลูกอมฮาร์ทบีทลามซอลลูกอมเกลือรสมะนาว
เป็นไงล่ะพวกมึง สดชื่นตื่นได้ทุกบีทของจริง
นี่ของดีครับคุณผู้ชมทุกคน
โอ้เอาพวกเธอทุกคน
ติดครูแน่เลยใช่เติ้ลจริงปะเนี่ย
มึงดูกูแต่งตัวมาขนาดนี้กูมาเป็นครูพวกมึงนะ กูมีเกมไหมพวกมึงเล่นนะทีมงานคิดมานะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมมึงได้เลือกอ่ะ
เอ้า
อะไรอ่ะ
กูมีสิทธิ์เลือกกูเป็นครู
ครับ
ทีมงานเขาเลือกกูเป็นครู
ครับผม
อันนี้
ซึ่งจะมาเล่นเกมกับพวกมึงเนี่ยจำนวน3เกม
ครับ
พวกมึงจะต้องโดนทำโทษนะอย่างหนักนะ
ผมโดนทำโทษได้ไงอ่ะ
จุ้
เฮ้ยโอ้โห
นารูโตะปะเนี่ย ชู้ใช้ดาบ
ครูหลัง
อ๋อขัดถูหลัง
กติกาเกมแรกเป็นไง
ครับ
ไปดู
เกมที่ 1 กินลูกอมยังไงให้ครูจับไม่ได้ นักเรียนทั้ง 3 คนต้องแอบกินลูกอมระหว่างที่ครูสอนอยู่ ถ้าคุณครูหันมองมาเจอใครกำลังกินลูกอม หรือขยุกขยิกคนนั้นแพ้ และใครอมลูกอมได้ถึง 10 เม็ดก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะ
กติการู้แล้วใช่ไหม
แล้วไอ้บอล
คนละ10 เม็ดถ้าใครขยับเหมือนโกโกวาเกมโกโกวาเคยเล่นไหม
ครับผม
เคยถ้าใครขยับอ่ะผมจะสันนิษฐานว่าพวกคุณกินขนม
ได้ครับ
ได้ครับ
ในห้องเรียนไม่ได้แต่ถ้าเกิดพวกคุณแบบไม่ขยับ
เหมือนคุณตั้งใจเรียน
เหมือนคุณได้เรียนผมก็จะปล่อยไป
ได้ครับ
วันนี้วิชาที่ผมจะมาสอนเนี่ย
วิชาอะไร
เป็นวิชาประวัติศาสตร์ประเทศ Game of Thrones ประวัติศาสตร์ Game of Thrones เกิดขึ้นจาก2ทวีปทวีปอีรอสกับทวีป
มึงไม่ตื่นเลยเหี้ย
เวสเทอร์รอส สองทวีปใครคุยอะไรกัน พวกเธอตั้งใจเรียนดีมากนะภูมิใจจริงที่มีลูกศิษย์อย่างพวกเธอ ทวีป นี่เก่งจริงๆทุกคนเก่งมาก สองทวีปเนี่ยคือเขาก็ โอ้ยเยี่ยมังกรตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย บินข้ามไปเวสเตอรอสซึ่งเวสเตอรอสดีมากตั้งใจเรียนกันดีมากนิ่งกิ๊บนิ่งกิ๊บกูจะสอนต่อนะ
ครับครู
อ้าวแพ้
ไอ้เหี้ยนี่ก็ช่างตามช่างเด็กเรียน
ก็คุณครูบอกว่า
ช่างขานช่างอะไร
คุณครูว่าจับไม่ได้ไงผมก็เลยพูดไงตอนท้าย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าใจกติกาผิดห้ามพูดห้ามขยับ
ห้ามขยับเลย
หันหลังถึงขยับได้
ห้าม react ด้วย
ห้าม react มา3 2 1
ครับครู
สองทวีปนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะชาวเอรอสเนี่ยจะมี genetic แบบว่าเป็นชาวที่ผิวสีน้ำผึ้งหน่อยไม่ได้เป็นคนขาว แต่ชาวเวสเตอรอสเนี่ยเป็นแบบชาวผิวขาวเข้าใจใช่ไหม เข้าใจนี่พวกเธอทำหน้าเข้าใจกันหมดเลย นั่งนิ่งนั่งเรียนตั้งใจกันหมดเลยเก่งมากนะ สองทวีปนี้เนี่ยก็เลยพยายามแบบไปมาหาสู่คบค้าสมาคมกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทวีปนี้มีมังกรด้วยนะมังกรก็ยังจะมีหยักไย่ เก่งมากพวกเธอเก่งกันจริงๆตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะ ได้เกรด 4แน่นอนเกรด 4เนี่ยอยู่ไม่ไกลพวกเธอเลยสองทวีปเนี้ยเขาเนี่ยสู้รบกันมาเนี่ยในตอนหลังนะตอนแรกเขาไม่ได้เป็นศัตรูกันนะเป็นมิตรกันแต่ตอนหลังเนี่ยทรัพยากรของแต่ละประเทศเริ่มหมดเนี่ยก็เลยทำสงครามกันเนี่ยทำสงครามกันเป็นระยะเวลาโหร่วมแบบ
น้ำลายกูแตกเละเทะเลย
ร่วมเป็นพันปีเป็นอู้ตีกันนะตีกันเชื่อไหมนักเรียนเขาตีกันยังไงอาวุธบ้างสงครามแบบเศรษฐกิจบ้างนู่นนี่นั่นตีกันมั่วไปหมดอะแต่ว่าทุกอย่างก็มาคลี่คลายหลังจากยุคที่First Men เกิดขึ้นมั่วเลยว่ะมั่วแล้วมั่วแล้วประวัติศาสตร์เนี่ยครูเหมือนครูจำผิดครูไม่รู้ว่าอะไรมาเริ่มก่อนเริ่มหลังนะ เมื่อกี้มีคนขยับหรือว่ามือแบบอย่างเงี้ยแล้วขึ้นมาปุ๊บเงี้ยถือว่าไม่เห็นจะจะนะพวกเธอตั้งใจเรียนได้ไหมยาวแต่เล่นอย่าคุยบทเรียนเนี่ยมันสำคัญนะมันจะใช้สอบในอนาคตนะพวกเธอสอบในอนาคตแล้วถ้าใครสอบไม่ได้นะครูบอกเลยว่าเกรดเธอก็ต้องเป็นศูนย์แน่นอน ถ้าเกรดศูนย์เนี่ยผู้ปกครองอ่ะครูก็ต้องเชิญผู้ปกครองมาผู้ปกครองเธอก็จะมาต้องนั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจอีกว่าทำไมพวกเธอถึงไม่ตั้งใจเรียนหนังสือมันอุ้ยขยับขยับนี่ตรงนี้เลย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 เธอขยับนะเด็กชายสมัครเธอไม่ตั้งใจเรียนอ้าปากดิ นี่ไปไหนหมดวะ ไปไหนหมดวะทำไมเธอไม่ตั้งใจทำไมเธอถึงขยับครูบอกให้นิ่งๆ
ผมกำลังจดครับ
โอ้โห
โอ้โห มันเปรี้ยวมันสดชื่นครับครูความเปรี้ยวมะนาวตัดกับเกลือมันนัวอูมามิมันหยุดไม่อยู่
ก็เลยต้องขยับใช่ไหม
ใช่มันจะ
กินไปกี่เม็ดแล้วเนี่ยไม่รู้นะเกือบชนะแล้วเนี่ยสมัครไป8แล้วนะแต่ดันมาขยับ
แพ้เลย
ทั้งสองคนผู้แพ้ในเกมนี้ก็คือ สมัครโอ้
แต่ผมความเปรี้ยวผมสดชื่นผมชนะนะผมนำนะ
ใช่แต่ต้องโดนทำโทษแบมือมา
เฮ้ย
ดาบหักโต๊ะเป็นรู
ลองบีบดีไหมวะ เป็นไงเกมแรกสนุกกันไหม
สนุกครับ
งั้นเราไปต่อเกมที่2กันเลย
เกมที่ 2 สมาธิอยู่ไหนจำไว้อย่าหลุดนักเรียนทั้ง 3 คนนั่งสมาธิครูจะคอยแกล้งนักเรียนให้หลุดขำใครหลุดขำจะมีบทลงโทษ
วิชาที่ 2 เนื่องจากพวกเธอเนี่ยไม่มีสมาธิกันเลย
ครับ
ครับผมจารย์
วันนี้มาสเตอร์เนี่ยจะให้พวกเธอทำสมาธิกันเป็นวิชาการทำสมาธิ
ครับ
อ่ะเอามือวางที่ตัก
ครับ
หลับตา
ครับ
ครับผม
แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อย
ได้ครับเซอร์
ครับ
ๆนิ่งๆนะ
ครับ
ลอง ออก เข้า ออก เข้าหลับกันชิบหายหมดแล้ว
ครับ ผมไม่ได้หลับเลย
พวกเธอง่วงเหรอ
ผมไม่ได้หลับเลย
ไม่ได้หลับครูสมาธิ
มาสเตอร์ให้เธอมานั่งสมาธิแต่พวกเธอมาหลับกันจริงจังรับความสดชื่นไปหน่อยดีกว่าเอาไปคนละเม็ด
ครับ ครับ
นะแล้วก็กินไป
เฮ้ยเอาให้มันเซอร์สักเม็ดสิ
เฮ้ย
เหลือไหม
มาเซอร์ง่วงมาเซอร์ก็ต้องสดชื่นพร้อมกันเลย
อ๋อมา
พร้อมกันเลยดีกว่า
สวัสดี
โอ้โห มาเซอร์ผมพร้อมเลย
เซอร์
โอ้โห มาเซอร์เอาเลย
ไปดิเจ้าไปดิเจ้าไปดิ
งาน
เป็นไงสดชื่นตื่นทุกบีท
จริงครับ
อ่ะทีนี้ไม่ต้องหลับตากันแล้ว
ครับผม
เพราะว่า Hartbeat lime salt ลูกอมเกลือรสมะนาวทำให้ตื่นกันหมดแล้วถูกไหม
จริง
สดชื่นกันหมดแล้วตามกฎกติกาของเกมก็คือจับเวลา5นาทีใครหัวเราะใครขยุกขยิกอะไรอ่ะผมจะเขียนที่หน้าเป็นรูปหัวใจหนึ่งดวงจบ5ทีใครรูปหัวใจเยอะสุดคนนั้นแพ้
ครับ
โอ้ย
มาขอผู้กันหน่อยจับเวลาสมาธินิ่ง มองผมทุกคนต้องมองผม เอามาที่แบบมองผม
โอเคได้ครับ
จดจ่อการเรียน
ได้
3 2 1มอง โดนแล้วหนึ่งกู เฮ้ยฮึกวะฮึกวะฮึกโดนหนึ่งเลย
ผมขำที่เซอร์ขำครับ
เข้าไปหนึ่งดวงโอเค ไม่ชัดไม่ชัด
เอาไม่ชัดอ่ะ
พวกคุณแพ้ทางคลิปเต้นไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเซอร์
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ที่พูดพูดจริงๆเลย
อีกคนละดวง3คนล่อลวง
ไข่เงี้ยมันพูดจริงๆมันเป็นพี่น้องกันบอกว่ากับ
พูดตั้งอะไร
พูดทุกอันเลยมึงเป็นเด็กเรื่องพูดชิบหายเลย
เอาสมาธิมองมาที่ครูเดี๋ยวครูเปิดคลิปหาให้ดูดีกว่า จะมาอัปเดตที่ตอนนี้นะพวกเธอเตรียมโดนเขียนหน้า อ้าวขนาดกูยังไม่นี่ มึงไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยกูอันไม่อยู่ มึงกูแพ้ทางมึง
พร้อมนะโฆษณา ไปสอง
ก็มันสดชื่นอ่ะอาจารย์
มาตื่นใช่ไหม
มาตื่น
ก็เลยขำดูนะพร้อมกันเดี๋ยวมันจะงงหน้ามาดูนะว่าพวกคุณหากันหรือเปล่า โอ้ย ดู ดู
มันเริ่มเต้น
ผมเห็นความชิบหายของเพื่อนครับผมเลยฮะ กู
เห็นความชิบหายไม่ได้
ไอ้ชิมอย่าขำดิ
ไอ้คนนี้นิ่งผมว่าผมต้องเอาเล่นคนสักหน่อยอ่ะครูเล่นมายากลให้ดูเคยเห็นมายากลถอดนิ้วไหมนิ้วเนี่ยจับจ้ะนิ้วจริงไม่มีอะไรแล้วจับดิ อ่ะขำ
เฮ้ย แล้วทำไมมันขยับมันไม่โดนอ่ะ
ตามไปเช็คบิล
อ๋อ
ผมโดนอีกแล้วมาเตอร์
โดนเหมือนกันแหละ
โดนแล้วคุณไปขยับไป
ไอ้เหี้ยมึงก็ไปแพ้มันมันหลอกมึง
ไม่เป็นไร โอเคเรามานับหัวใจกันหมดเวลาแล้วใครไม่มีสมาธิ
ไม่ต้องนับหรอกไอ้เหี้ยเลย ครับผมครับเลยเอาเหรอ
คนชิน นักเรียนชินนะเธอแพ้ยืนกอดอกยืนขึ้นแล้วกอดอก
เซอร์ทำอะไรผม
ยืนขึ้นแล้วกอดอก
ครับเซอร์
จะลงโทษโดยการดมกลิ่นปากฉัน เฮ้ยไม่เหม็นเหรอ
สดชื่น
จริงเปล่า
เฮ้ย
มาโอเคจบไปสำหรับเกมที่2
กูไม่ติงตองว่ะ
ไปดูกติกาเกมที่3กันเลยครับ
เกมที่3จังหวะ Hartbeat มันจี๊ดถึงใจถ้าซอง Hartbeat ถูกชี้ไปที่ใครคนนั้นต้องเต้นแบบมี Hartbeat เต้นแบบมี Hartbeat คือเต้นแบบสดชื่นมี energy เต้นแบบไม่มี Hartbeat คือการเต้นแบบไม่มี energy ไม่สดใสใครเต้นโดนใจครูสุดชนะไปเลย
เกมที่3กติกาเรียบร้อยแล้ววิชานี้เป็นวิชาสันทนาการเราจะเข้าค่ายแล้วนะมาสเตอร์จะเลือกคนเป็นแดนเซอร์จะให้พวกเธอเต้นและมาสเตอร์จะเป็นคนคัดเลือกเอง
เอางั้นต้องมีแบบ audition กันก่อนหรือเปล่าครับ
audition
ออดิเธอ
ออดิเธอ
แต่เต้นธรรมดามันก็ไม่ได้อะไรมันต้องตามสั่งมันถึงจะเป็นแดนเซอร์ที่ดีได้ถ้าครูชี้ไปที่ใครนะคนนั้นต้องลุกขึ้นเต้น
ได้ครับ
แล้วก็ต้องฟังด้วยว่าถ้าชี้ฝั่งนี้คือต้องลุกขึ้นเต้นแต่เต้นแบบเฉยๆถ้าชี้อย่างนี้คือลุกขึ้นเต้น
ได้ครับ
กระปี้กระเป๋าสดชื่นสนุกสนานพร้อมแล้วคุณต้องร้องเพลงไปด้วย
เพลงไหนครับครู
เจ้าไปดิเจ้าไปดิ
โอ้โห
แงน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 เอา one two three let's go
ไม่มี Hartbeat
ก็ผมเต้นเบาไง
โอ้โหอยากรู้ว่าแรงจะขนาดไหนร้อง
แงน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 
เฮ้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 
เอาแว่นแว่นแว่นแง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 นเอาแว่นแว่น
พอแล้วหมดรอบเลยแล้ว
ผมไม่เห็น
ลมบ้าหมูแดงแล้ว
ผมไม่เห็นด้วยดิ
นี่นะนี่แรง
ไอ้แต่แรง
ผมกำลังชาร์จอยู่ผมกำลังชาร์จอยู่อาจารย์
ลำโพงมันคนละรุ่นกันผมลูกพี่ลำโพงคนละรุ่น
ไม่มั่นใจถึงให้ดูอีกรอบ
ว่าใครนี่ชี้ใครอ่ะใคร ช่วยร้องหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาไปดิ โอ้
เก่งมากพวกเราทุกคนครูมีรางวัลจะให้
กูไม่ต้องให้บอลนะทั้งโรงงานเลยเมื่อกี้เนี่ยมึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
เราดูครูเต้น
ผู้ชนะคือ เช
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับผมดีใจกับผู้ชนะด้วยไม่ใช่คุณสองคน
อ๋อ
ชินผมก็ขอมอบรางวัลคุณรับรางวัลถ่ายรูปร่วม
เย้
อันนี้แบ่งกันได้
โอ้ยโอ้ยมา
มาดิงั้นพวกเรามากินลูกอมฮาร์ทบีท lime salt ลูกอมเกลือรสมะนาว
มา
เติมความสดชื่นกันอีกดีกว่า
ครับผม
มาเลยมาคุณมาเซอร์กินด้วย
ครับเซอร์โอ้โห เปรี้ยวสดชื่นเซอร์ของดี
โอ้โหสดชื่นตื่นทุกบีทจริง
ๆหาซื้อก็ง่ายได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะทุกคน
ใช่ต้องขอขอบคุณลูกอมฮาร์ทบีท lime salt ลูกอมเกลือรสมะนาวด้วย
ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แมนแมน